พวกเราเชื่อเรื่องความอยู่ยงคงกระพันไหม แต่ยายคิดว่าก็คงจะได้เคยได้ยินกันมานะ เดี๋ยวยายจะเล่าให้ฟัง ว่าสมัยยายอ่ะ มันมีการอยู่ยงคงกระพันของเสือคนหนึ่ง ชื่อเสือเอื้อน ชื่อเสือเอื้อนนะ แกนี่ไปเป็นทหาร และทีนี้ฝากพ่อฝากแม่ว่าฝากเมียไว้กับพ่อแม่ เมียก็ท้องสี่ห้าเดือนเพราะไม่มีใครอยู่บ้านไง เขาแยกออกไปอยู่ต่างหาก พอไปเป็นทหารปั๊บก็ต้องไปเป็นทหารแล้วก็ฝาก ฝากเมีย ซึ่งท้องสามสี่เดือนไว้กับแม่กับพ่อ แล้วตัวเองก็ไปเป็นทหาร ครอบครัวของเสือเอื้อนเนี่ยจะเป็นคนมีฐานะ มีงัวมีควาย มีทองเก่าเก็บประมาณเนี้ย เพราะเขารวยมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ไง ก็คนในละแวกนั้นก็รู้ละว่าบ้านเสือเอื้อนเนี่ย ลุงเอื้อมเนี่ยเป็นคนมีฐานะ แล้วพอทีนี้แกก็มา พอแกไปทหารแกก็มาฝากเมียไว้กับพ่อกับแม่แล้วแกก็ไปทหาร แล้วทีนี้พ่อแม่ของแกถูกโจรอีกหมู่บ้านหนึ่งมาปล้น มาปล้น คือฆ่าพ่อฆ่าแม่แต่ว่าพ่อแกยังไม่ตายทีเดียว ยังรักษาอยู่อีกหลายวัน ก็บอกคนที่รักษานั่นแหละว่าไอ้คนเนี้ยเป็นคนทำเพราะแกรู้จักหน้ามันคิดว่าแกตายไง มันฆ่าทั้งเมียแกด้วยฆ่าทั้งลูกสะใภ้แกด้วย แกก็มาตายทีหลังก็สั่ง สั่งญาติไว้ว่าไอ้คนเนี้ยมันฆ่ามันเอาอะไรเอาอะไรไปมั่งประมาณเนี้ย ถ้าลูกแกกลับมาให้บอกลูกแกด้วย และแกก็ตายไป ทีนี้ฝ่ายเสือเอื้อนตอนนั้นยังไม่ได้เป็นเสือนะ ยังเป็นทหารอยู่ติดทหารอยู่ ก็กลับมาทำงานศพ ทำงานศพพ่อแม่เมีย ก็เก็บความแค้นไว้ในใจนะ เก็บความแค้นไว้ในใจ พอแกหลุดทหารออกมา แกเป็นคนดีนะจริงๆอ่ะ เหล้ายาอะไรไม่มี สมัยก่อนยาก็น่าจะแค่กัญชานะ กับฝิ่น เออ มีฝิ่นด้วย ก็แกเป็นคนดีอ่ะ ใครๆก็ว่าแกก็ยอมติดทหารจนหลุดนะ แกใจเย็นมากนะ แกติดทหารจนหลุด แล้วก็พอแก แกหลุดจากทหารทางภาษาใต้เขาเรียกหลุดนะ หลุดจากทหารมา แกก็เริ่มมาสืบ มาสืบว่าของที่ว่าไอ้คนนี้ปล้นไปอ่ะ ไปอยู่ที่ไหนที่ไหน มันแกไม่ได้ทำอะไรเลยนะ แกยังไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้คิด แกคงคิดแก้แค้นเลย แต่ว่าแกไม่ได้บอกใครประมาณเนี้ย ทีนี้แกไปเจอเข็มขัดนาคในวัด ในวัด ก็ก็ใส่กันไปอวดไปโชว์กันนะ คนโบราณสมัยก่อนก็จะแต่งตัวมีทองมีหยงก็จะใส่กันไปเมื่อตอนมีงานวัดประมาณนี้ แกก็เลยสืบสืบไปสืบมาว่าใครเอามาขายอะไรประมาณนี้ แกก็หลุดจากทหารมานานนะ แกเก็บข้อมูล แกเก็บข้อมูลจนว่าพร้อม แกก็เลยเริ่มทำงานเลย แกเริ่ม แกเริ่ม แกเริ่มปล้น เริ่มฆ่า เริ่มประมาณเนี้ย ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ บ้านแกที่นาอะไรแกก็ฝากให้พี่น้องดู ส่วนตัวแกมีเหลือไฟอยู่สองตัว ที่ว่าตอนพ่อตายมีเหลือไฟอยู่สองตัว แกก็ขายไฟนั่นแหละ เป็นทุน แล้วก็ขายข้าวที่พ่อมีอยู่เป็นทุน ตามล่าสังหารคนที่ฆ่าพ่อแม่ฆ่าเมียแกนะ แกฆ่าจนดังอ่ะ แต่ไม่มีใครจับแกได้เลยนะ ไม่มีใครจับได้เลย จนว่าขึ้นชื่อเสือเอื้อนเนี่ยจะไม่มีใครกล้าเลย จะไม่มีใครกล้าเลย แล้วก็ฟันแทงก็ไม่เข้า แล้วเขาก็ล่ำลือกันว่าเสือเอื้อนน่ะมีตะกรุด มีตะกรุดของหลวงพ่อทวดวัดช้างให้อ่ะ แล้วก็มี แล้วก็มีพระอีกหลายองค์อ่ะ แล้วพอนี้สุดท้ายแกฆ่าคนที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าฆ่าเมียแกได้แล้วนะ แกก็เริ่มปล้น ใครเป็นหนี้เป็นสินแกจะช่วยใช้เหมือนโรบินฮูดอ่ะ ทีนี้คนที่ว่าคนที่ว่าชอบแกอะไรแกสงสารแกก็ช่วยเป็นสารให้สายให้ ก็ตำรวจไม่เคยจับได้สักที พอทีนี้ก็มาจนมุม พอหลายปีมานะ คนเรามันก็มีบ้างแหละคนคนรักก็มีคนเกลียดก็มีประมาณเนี้ย แกก็มาจนมุมตำรวจ พอจนมุมตำรวจแกเอา แกก็เอาลูกชาวบ้านไปคนเพื่อไม่ให้ตำรวจตามไงเพราะถ้ายิงก็เดี๋ยวจะกลัวจะถูกเด็กและลูกหลงประมาณเนี้ย สมัยก่อนปืนก็มีตำรวจก็พกแต่ปืนลูกซองยาวอ่ะ ปืนยาวอ่ะสมัยก่อนมันไม่มีปืนดีเดอะไรแหละ ปืนยาว แล้วทีนี้แกมาจนมุมตำรวจเพราะแกพาเด็กไปด้วย มันหนีลำบากนะ แกก็มาจนมุมตำรวจ ตำรวจยิงเท่าไหร่ก็ไม่เข้าไม่ระคายผิวแกเลยอ่ะ จะจับก็หลุดไปทุกที หลุดไปทุกที ทีนี้เขาบอกว่าตำรวจล้อมอยู่หลายวันแหละ แกคงจะเบื่อเหนื่อยหิวอะไรประมาณนี้ แกเลยบอกว่าเอาแกยอมแล้ว แต่ว่าแกจับตายนะ แกบอกถ้าจับเป็นแกไม่เอา แต่ว่าไม่ต้องอ่ะยิงเลยเสียกระสุน เอางี้แล้วกัน แกอยากจะปล่อยเด็กไป พอเด็กนี่แกเอามาใช่ไหม อย่าทำอะไรเด็กนะ แกปล่อยเด็กอะไรประมาณนี้ แกปล่อยเด็กออกไปก่อน อย่าเข้าใจว่าเป็นลูกสมุนอะไร มันนี่คือเด็กที่แกฉุดมา แกบอกตำรวจได้ยินแล้วก็เออโอเค ตกลงก็ปล่อยเด็กไป เด็กก็วิ่งไปสุดชีวิตสุดจิตสุดใจประมาณนี้จนหลุดวงจรไป สมัยก่อนอย่าลืมรถราตำรวจก็ไม่มี จะติดตามอะไรเนี่ยมันยาก จะตามโจรตามอะไรมันยาก มันก็เลยมีเสือเกิดขึ้นเยอะ แล้วทีนี้แกบอกว่าแกให้ตำรวจคนเนี้ย ก็ยายรู้จักดีอีกแหละ ทุกคนก็รู้จักดีในตระกูลของยาย แล้วเดี๋ยวให้ยิงแกได้นะ แกยอมตายแกบอก แต่เดี๋ยวแกขอถอดของก่อน แกก็โยน แกก็โยนตะกรุดมา เอ้ย แกก็โยนพระมาที่แกคล้องคอมาพวงหนึ่งให้ตำรวจคนนี้ แล้วพอเสร็จแล้วแกแบบ แกบอกว่าแป๊บหนึ่งแกขอถอดคาถาก่อนอะไรประมาณเนี้ย แกถอดมนต์ขลังอะไรประมาณเนี้ยก่อน แล้วถ้าแกให้สัญญาณก็ยิงได้เลย แกบอกแกยอมตาย แต่แกไม่ได้ออกจากบ้านนะ แกนั่งอยู่ที่นอกชานบ้าน นั่งแอบโอ่งน้ำอยู่ก็ไม่มีใครกล้ายิงนะ พอสุดท้ายแกก็โยน แกก็โยน พวกตะกรุดพวกผ้านั้นให้ตำรวจนั้น และแกก็บริกรรมคาถาอะไร และแกก็บอกให้ยิง เขายิงตาย ยิงเข้า แล้วก็ข่าวลือไปมากเลยว่าว่าพระที่แกให้กับตำรวจนั้นพวงนะจริงๆแล้ว มันไม่ใช่ของดีที่สุดของดีที่สุดอะได้กับเด็กคนนั้นไปเด็กที่แกจับมา เนี่ยคือความคงกระพันของเสือเอื้อนมีจริงนะยิงก็ไม่เข้าฟันก็ไม่เข้า แล้วสุดท้ายแกยอมให้จับนะถึงได้จับแกสมัยนี้คงกระพันนะยายว่านะสำหรับตัวยายนะยากนะที่จะเหมือนเมื่อก่อนแต่เมื่อก่อนนะมีหลักฐานมีคนเห็นมีคนรับรู้ ว่ามันคงกระพันจริงๆแล้วก็ยังเป็นยังเป็นกังขาอยู่จนทุกวันนี้ว่า พระหรือของขลังที่ตำรวจคนนั้นได้มา มันเป็นของแท้ทั้งหมดหรือเปล่าแล้วของดีที่สุดในคอเสือเอื้อนหรือเปล่า แล้วอีกมุมหนึ่งเขาก็ว่าเด็กคนนั้นก็เอาไปแต่เด็กคนนั้นก็หายไปเลยนะไม่มีปรากฏอยู่ในในประวัติของเสือเอื้อนที่ชาวบ้านพูดถึงกัน เพื่อนๆคิดว่าสมัยนี้กับสมัยก่อน สมัยไหนมันของจริงมากกว่าคงกระพันจริงๆมากกว่าเพื่อนๆเชื่ออย่างไรแต่ยายอะเชื่อนะ ว่าคาถา แล้วก็เครื่องรางของขลังสมัยก่อนนะมันขลังจริงๆแล้วมันก็ใช้ได้จริงแล้วมากกว่ามันก็คงกระพันจริงๆหรือเพื่อนๆว่าไง